สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ เดี๋ยวพามาดูรถคีบไม้ยางหน่อยครับ โอ้ไม่ค่อยได้เห็นกัน ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูครับ ต้องมีฝีมือ ไม่จมอ่ะลูกพี่ มืออาชีพเขาทำกันครับ มาดูครับ จับกองจับกองเลย พวกแบบนี้ก็คีบอ้อยได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ วันหนึ่งนี่เขาตัดวันละกี่ไร่วะเนี่ย เอาไอเสือตามมาอีกโอ้ไปไหนก็ตามไปเว้ย เองนี่ โอ้โห โอ้โหจมไหมลูกพี่ โอ้โห โอ้ยตรงนี้มันจะจมแล้วเนี่ยเอาไม้มารองไว้ครับ โอ้ยกได้สูงเหมือนกันครับ เรียบร้อย ของแท้ครับพี่น้อง โอ้ใช้รถไถเล็กด้วยครับ L5018 โอ้จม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 โอ้ไม่จมครับ นี่ก็เอาไม้น้อยไปก่อนหรือเปล่า พวกไม้ยางนี่เขาขายตันเท่าไหร่เลย700-800ได้ไหมครับ โอ้ดูมือดูมือนี่ มาฐาน ฝนก็เพิ่งตกครับ ทุลักทุเลเลย วัยรุ่นสร้างตัว อ้าว ติดแล้ว โอ้ ยกสูงๆ มันจะคว่ำไหมเนี่ย โว้ว ของแท้ครับพี่น้อง ดูทรงไปนี้ขับยากเหมือนกันนะ ผมว่า ดูอะ โอ้ คนเรียงก็เรียงเอาเด้อ ขนาดคอกสูงนี่ยังยกสบายครับ ยกพ้นเลย พอดีเลยครับ ต้องมีคนขึ้นเรียงข้างบนด้วย ไป เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ